รู้ไหมคะ ข้อมูลสถิติจากสำนักนายกรัฐมนตรีปี 2567 ที่ผ่านมา พบว่าคนไทยสูญเงินกับมิจฉาชีพออนไลน์ไปกว่า 77,000 ล้านบาท พวกเขาโดนโกงยังไง แล้วเราจะรับมือกับเกมนี้ได้ยังไง รายการ PromptLife EP นี้ เราจะสอนให้คุณรู้ทันทริคของมิจฉาชีพกันค่ะ แอปปลอมดูดข้อมูล ทุกวันนี้มิจฉาชีพชอบส่ง SMS หรือแชทมาหลอกว่าเรามีพัสดุตกค้าง ต้องโหลดแอปเพื่อตรวจสอบ ซึ่งแอปพวกนี้คือไฟล์ APK เป็นไฟล์ติดตั้งแอปที่ไม่ผ่าน Google Play Store พอเรากดโหลดและกดอนุญาตเข้าถึงข้อมูล แอปปลอมก็จะดูดข้อมูลในเครื่องไปทั้งหมด ทั้ง SMS OTP บัญชีธนาคาร และแอปการเงิน แค่เผลอโหลดครั้งเดียว บัญชีเราแทบยกให้โจรทั้งระบบเลยค่ะ วิธีระวังตัวที่แนะนำ โหลดแอปเฉพาะจาก Play Store หรือ App Store เท่านั้น อย่ากดโหลดไฟล์จากลิงก์ที่ส่งมาทาง SMS หรือแชท ลิงก์ปลอมในแชทหรือ SMS Phishing Link เป็นวิธีคลาสสิกที่ยังใช้ได้ทุกวันนี้ โจรมักจะปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ เช่น ภาษี ขนส่ง ศาล ตำรวจไซเบอร์ เจ้าหน้าที่การประปา การไฟฟ้า ส่งลิงก์ปลอมหน้าตาเหมือนเว็บจริง พอเรากดเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่านหรือเลขบัญชี ข้อมูลเราก็จะถูกขโมยทันที บางครั้งไม่มีอะไรขึ้นให้เห็น แต่เบื้องหลังกำลังติดตั้งมัลแวร์ดูดเงินไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะรู้ตัว กว่าเราจะรู้ตัวเงินก็ถูกโอนไปต่างประเทศหมดแล้ว วิธีระวังตัวที่แนะนำ อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวจากลิงก์ที่ส่งมาทางแชทหรือ SMS ถ้าสงสัยให้พิมพ์ URL เข้าเว็บเองทุกครั้ง วิธีที่มิจฉาชีพยังใช้ได้ผลดีมาก การข่มขู่ให้กลัวโดยการโทรหลอก หรือที่เราเรียกว่า Vishing มิจฉาชีพจะโทรเข้ามาโดยใช้เบอร์ปลอม โจรมักปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ข่มขู่ให้กลัว สร้างสถานการณ์ให้ตกใจ เช่นเรื่องฟอกเงิน มีพัสดุผิดกฎหมาย ต้องรีบไปสอนอภายใน1ชั่วโมง ไม่งั้นโดนจับ พอเราตกใจกลัวว่าตัวเองมีคดี มิจฉาชีพก็จะเสนอทางออกว่า ถ้างั้นให้โอนเงินเข้าบัญชีพักคดีของทางราชการก่อน แต่ความจริงคือบัญชีของมิจฉาชีพ บางรายกว่าจะรู้ตัวเงินก็หายไปหมดทั้งบัญชีแล้วค่ะ วิธีระวังตัวที่แนะนำ ต้องจำไว้ว่าไม่มีหน่วยงานรัฐโทรมาขอให้โอนเงิน ถ้ามีสายโทรเข้ามาในลักษณะนี้ให้รีบวางสาย แล้วโทรสอบถามหน่วยงานจริงโดยตรง สมัยนี้ AI ก็ทำได้หลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลอมเป็นคนใกล้ตัวด้วยการใช้ AI โคลนเสียง หรือที่เรียกว่า voice cloning เข้ามาช่วยหลอกด้วย แค่มีเสียงต้นฉบับไม่กี่วินาทีจากคลิปเก่าๆในโซเชียล AI สามารถสร้างเสียงเลียนแบบคนในครอบครัวเราได้เป๊ะมาก โทรเข้ามาคุยเสียงเหมือนพ่อ เหมือนแม่ เหมือนลูก พูดประโยคขอความช่วยเหลือให้เรารีบโอนเงินเข้าไป หลายคนหลงเชื่อเพราะเสียงที่ได้ยินนั้นใช่เลย จนไม่ได้เอะใจว่าคนพูดอาจจะไม่ใช่ตัวจริง นอกจากปลอมเสียงก็ยังปลอมหน้าได้ด้วยนะคะ ล่าสุดยังมีการปลอมเป็นเพื่อนคนดังด้วย AI Deepfake อันนี้เพิ่งเริ่มมาใหม่ แต่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันค่ะ โจรจะใช้ทั้งรูปภาพ เสียง และวิดีโอที่ปลอมหน้าปลอมเสียงได้เหมือนจริงมากๆ โทรมา FaceTime เหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ ทำทีว่าเดือดร้อนต้องการเงินช่วยเหลือด่วน อันนี้ต้อง recheck กันหลาย ๆ รอบเลย ว่านี่คือเพื่อนหรือครอบครัวเราจริงหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นอาจสูญเงินได้เลย วิธีระวังตัวที่แนะนำ ถ้ามีคนโทรมาขอเงิน แม้เสียงหรือหน้าจะเหมือนจริง ต้องเช็คซ้ำหลายทางก่อนโอน เช่น โทรกลับ หรือติดต่อคนอื่นในครอบครัวเพื่อยืนยันตัวตน ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ เพราะโจรเก่งขึ้นทุกวัน PromptLife วันนี้ขอเสนอหลักคิดง่ายๆ 7 ข้อที่จะช่วยคุณป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพได้อีกทางค่ะ 1. อย่าตื่นตระหนก ทุกครั้งที่มีคนโทรมาขู่หรือแจ้งเรื่องด่วนเกินจริง ให้ตั้งสติอย่าตัดสินใจอะไรตอนตกใจ 2. อย่าโลภ ข้อเสนอที่ดูดีเกินไป ผลตอบแทนสูงเกินจริง มักมีเบื้องหลังเสมอ 3. อย่ากดลิงก์สุ่ม4สุ่ม5 ไม่คลิกลิงก์จาก SMS แชทหรืออีเมลที่ไม่รู้จัก โดยเฉพาะลิงก์สั้นๆ หรือชื่อแปลกๆ 4. อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวง่ายๆ ไม่ส่งบัตรประชาชน บัญชีธนาคาร หรือข้อมูล OTP ให้ใครง่ายๆ แม้อีกฝ่ายจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ตาม 5. อย่ารีบโอนเงิน ทุกครั้งที่ถูกขอให้โอนเงินไม่ว่าจะข้ออ้างอะไร ต้องเช็คซ้ำหลายทางก่อนเสมอ 6. อย่าหลงเชื่อภาพหรือเสียงเพียงอย่างเดียว เทคโนโลยี Deepfake และ AI โคลนเสียงทำได้เหมือนมาก ต้องตรวจสอบหลายช่องทาง 7. อย่าชะล่าใจว่าตัวเองรู้ทันเสมอ เพราะมิจฉาชีพพัฒนาวิธีใหม่ตลอดเวลา ต้องอัปเดตข้อมูลความรู้ไว้เสมอ สามารถหาข้อมูลหรือแจ้งเหตุเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ และเว็บไซต์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ เงินของเราเราปกป้องเองได้ แค่มีสติคิดก่อนคลิก ตั้งระบบความปลอดภัยไว้เสมอ อย่าให้ความกลัวหรือความรีบเปิดประตูให้มิจฉาชีพเข้ามาได้ค่ะ